ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันสู้ขุสุคนนะครับ เอาวันนี้แอดจะพามา ติดตามลาวพัฒนากันนะครับ ลาวพัฒนาของ นะครับ งวดประจำวันจันทร์เออวันวันศุกร์นะครับวันศุกร์ บอกผิดตัวตนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วันศุกร์ นะครับศุกร์ที่ยี่สิบเก้านะครับพี่น้อง กันยายนนะครับ สองห้าหกหกกันนะครับ นะครับผม ลาวพัฒนากันนะครับ เราพัฒนาของใครที่นี่มาเบิ่งกันนะครับ ของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ้าวเซียน อ้าวเซียนดีว่าซั่น <laughs> อ้าวพี่น้อง เอฟ ซี เซียนดีอ่ะ เซียนดีก็แล้วกันพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะข่าวพี่น้อง เอฟ ซี นาดีแล้วพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้นะครับไปกวนมือก็ได้นะครับอาเซียนนาดีนะครับ อ่ะประทานโทษนะครับประทานโทษเขียนผิดนะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเซียนนาดีนะครับก่อนที่ จะไปเบิ่งกันนะครับของวันศุกร์มาเบิ่งผลออก อ่าหวยลาวกันสักก่อนนะพี่น้องเนาะ ผลออกหวยลาวนะครับเลข หกตัวนะครับเลขหกตัว เจ็ด หกศูนย์ สองหนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์นะครับ เลขสามตัวบนก็สองหนึ่งศูนย์ได้พี่น้องสองหนึ่งศูนย์ นะครับ เลขสองตัวศูนย์สองนะครับศูนย์สองล่างนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี คือผลออกเลขหกตัวสามตัวสองตัวกันนะครับ เอาที่นี่มาเบิ่งกันมาเบิ่งเปรียบเทียบกันนะครับ งวด เคลื่อนได้ดีนะครับ งวดที่ผ่านมาคือหลักฐานนะครับหลักฐานของเซียนนาดีนะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดีนะครับให้วิ่ง นะครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเซียนนาดีให้วิ่ง แปดกับสองนะครับแปดกับสอง แปดไม่เข้านะครับเข้าที่สองนะครับ เข้าที่สอง บนสองล่างนะครับพี่น้อง สองบน สองล่างนะครับพี่น้อง บนล่างนะครับเลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อันนี้ ขั้นบน กับเข่าล่างกับเข่านี่ได้สองเด้งนะครับพี่น้อง ถ้าเบิ้ลบ่ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ถือว่าเข้าสองเด้งนะครับจับคู่ละที่นี่ ข้างบนออก สองหนึ่งศูนย์ จับคู่บ่มีนะครับบ่เข้านะครับข้างล่างออกศูนย์สอง บ่เข้านะครับเข้าแต่เลขวิ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สรุปแล้ว เซียนนาดีเข้าเลขวิ่งตรงๆบนล่างกันนะครับ เอาที่นี้พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งกันนะครับ เมื่อ วันศุกร์นะครับวันศุกร์ เซียนนาดีนะครับพี่น้อง ให้วิ่งลูดตัวใดกันนะมาเบิ่งกันนะครับงวดนี้นะครับ เรียกว่าหลายคู่นะครับงวดที่แล้วสี่คู่นะครับ งวดที่แล้วสี่คู่ งวดนี้ให้วิ่งกันนะครับ วิ่งรูดนะครับ บนล่างกันนะครับ ศูนย์ตัวเดียว เอาบักไงปานนี้นะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะนะครับ ศูนย์ตัวเดียวนะครับ ศูนย์ตัวเดียวก็เด่นที่ศูนย์เพราะว่ามีศูนย์ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าจับคู่พี่น้อง เอฟ ซี จับคู่สินี่ จับคู่จะทั้งหมดทั้งมวลจะมีอยู่ หกคู่นะครับหกคู่ นะครับ หก หนึ่งสองสามสี่แปดคู่นะพี่น้อง เอฟ ซี แปดคู่สงสัยจะเต็มสูตรกันนะพี่น้องเนาะ มีตัวไหนนะครับแปดคู่มาเบิ่งกันนะครับ สองศูนย์ นะครับ สามศูนย์ นะครับ สี่ศูนย์ นะครับ ห้าศูนย์ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ติดศูนย์นะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ สองศูนย์นี่อาจจะมา เป็นตัวกลับ อาจจะขึ้นบนหรือลงล่างคือเก่า นะครับอ่ะทีนี้มาเบิ่งกันต่อนะครับ สองหนึ่ง นะครับ สามหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สี่หนึ่ง นะครับ และ ห้าหนึ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทั้งหมดทั้งมวล ก็จะมีอยู่แปดคู่นะครับแปดคู่ นะครับ แปดคู่ นะครับ เอาครับผมเบิ่งเปรียบเทียบใส่กันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดที่แล้วกับงวดนี้นะครับ นะครับผม งวดที่แล้วเซียนนาดีให้มาสี่คู่วิ่งสองตัวนะครับ วิ่งสองตัวแปดกับสองเข้าที่สอง จับคู่ว่าเข้ามีอยู่สี่คู่นะครับ เลขวิ่งสองตัว จับคู่สี่คู่ สี่หาง ของไม่เลยที่นี่วันศุกร์ วันศุกร์เซียนนาดีให้วิ่งบนล่างศูนย์ตัวเดียวนะครับ วิ่งศูนย์ตัวเดียวจับคู่แต่จับเพิ่มที่นี่ จากสี่คู่เป็นแปดคู่นะครับ ฉะนั้นพิจารณาเอานะครับเด้อก็มีสองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ นะครับรูดนะครับรูดถือว่ารูดกันนะครับ สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งนะครับ นี่ครับคือของเซียนนาดี นะครับ เข้าใจนะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งเปรียบเทียบเทียบกันนะเข้าใจกันนะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งเซียนนาดีเด่นตัวไหนครับเน้นตัวไหนนะครับมาเบิ่งกันนะครับ เซียนนาดีทั้งหมดแปดคู่แปดหางเน้นอยู่สองคู่สองหางนะครับ เน้นที่สามศูนย์ เป็นไงครับผมงามบ่ครับพี่น้อง และเน้นที่ห้าศูนย์นะครับนี่คือของ เซียนนาดีนะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งช่องเลยเด้อครับเด้อ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้แอดแน่ นะครับบ่แม่นสิมีแต่เสียรูดอย่างเดียวนะครับ ตัวเลขนั่นก็ได้อยู่ดอกเบิ่งกันนะครับเบิ่งกันไปเบิ่งกันไปเรื่อยๆแค่เก้านาทีแปดนาทีเก้านาทีก็เบิ่งให้นำแน่นะครับ จะเบิ่งให้จบนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์ให้พร้อมนะครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ นะครับที่อยู่ทั้งไกลทั้งไกลนะครับ กับทางช่องกันนะครับ เอาที่นี่พี่น้อง เอฟ ซี ให้พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ ของเซียนนาดีกันนะครับ เซียนนาดีกับลาวพัฒนา นะครับ วันศุกร์นี้จะแตกกันไหม ให้พิจารณา เอาไปวิเคราะห์ชอบค่อยเอานะครับพอชอบกับพาน นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอา ขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับ